อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ทรายก็จะพามาซูเปอร์
ซุปเปอร์ท้องถิ่นของโอคายาม่าน่าจะเป็นแถวที่ชุมชนเราเลยแวะกันที่นี่ก่อนนะคะ
ที่โอคายาม่า เพราะเชื่อว่าของน่าจะถูกกว่าทั่วๆไป
ใช่นี่ไงมีผักผลไม้นี่ใครนะครับ
ที่สำคัญ
ที่นั่งของเจโน่ครับเจ๋ง เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะอ่อนนั่งไม่ได้เลย
เดินได้ด้วย ไปเลยเลยครับ เราเริ่มต้นจากเอ่อเออถั่วธัญพืช
เนี่ยทันเนี่ยชาวบ้านจริง
ใช่ ไม่ต้องอุ้มเลย
อุ้ยมะเขือเทศเนาะ
สโน่มะเขือเทศอย่างนี้ป่ะอุ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาป่ะลูก นี่นี่นี่
อย่างเงี้ย
เอาลูกเล็กนี้หรือลูกแบบนี้ดี
หรือลูก ดูว่าจะใหญ่
โอ้โหมะเขือเทศใหญ่มาก
โอ้โหบิ๊ก เนี่ยปะ ถุง
แบบนี้แบบนี้ก็พอมั้ง
เออ
เอาไหมลูกแค่นี้มา
เอาไหม ลูกใหญ่ โน่นี่เอาแบบนี้โอเคไหม
นี่นี่ดู
เอาจับไว้ใส่ตะกร้าข้างหลังรถ
ผลไม้ถูกใจยายเขาแหละอันนี้ ยายเห็นยังไง
ถ้าเราอยู่ Airbnb เนอะซื้อเนื้อย่างไหมคะ
อืม ใช่ ถ้าอยู่ ถ้าเราอยู่ Airbnb เราก็จะซื้อเนื้อย่างมาทำ แต่ว่าเสียดายที่เราไม่ได้
ใช่ใช่เรา
อยู่ Airbnb นะครับ
ช่วงนี้เราหายากมากนะ
สินค้าของประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็น สินค้าที่ต่างจากซูเปอร์เมืองไทยไปสมควร ต่างเลยแหละ แล้วเราก็ไม่ค่อยรู้นะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นถั่วเน่านี่เห็นอยู่ใน อันนี้เห็นอยู่ในดองกี้
ใช่ อันนี้พวกลูกชิ้นชิคุวะจริงๆแม่สายก็ชอบนะ แต่ว่าไม่รู้จะไปกินกับอะไรมัน
เออ
ต้อง
ที่เราต้องซื้อเพราะว่าเราตั้งใจจะไปกิน เออ อันเนี้ยเห็น เห็นอยู่ในอยู่ในเสิร์ฟ
อ่าเหมือนเป็นคอมบุกอ่ะเหมือน
อืม
เอาอะไรลูก
ไอเซโน่เหรอลูกลูกอยากทานอะไรดีล่ะครับ
ลูกอยากทานอะไร
เราก็จะ ไปดูเรื่อยๆนะครับ
ใหญ่นะ
ว่ามันมีอะไร เฮ้ย ใหญ่มาก สินค้า ก็ นี่อะไรนี่เหมือนแบบ อ๋อ เต้าหู้ แล้วมีกุ้ง
ไหนกุ้งลูก
เฮ้ย อยากกินไอ้อะไรนะปลาหมึกอะไรเนี่ย
เฮ้ย ปลาหมึกวาซาบิน่ะเหรอ
เออ มีก็ไม่รู้นะ
เด็กแก้วชอบ
มีไหมลูก
ยายยาย
ไม่ใช่ ยาย เฮ้ย แต่ว่านี่พอจับมาปุ๊บเนี่ย
เป็นไงเหมือน
มัน มันเป็นแห้งๆนะ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อต้องไปทำนะ
ใช่ นี่ต้องไปทำ
ค่ะปลา
เออ
ปลาปลาปะเปีย ไอ้ย่างไม่ใช่ลูก
ปลาอายายาอายโย
มีปลาแซลมอนของโน่อีกไหม นี่ไงที่ยายกินอันนี้แหละดำๆอย่างนี้ครับ กุ้งโบตันเวลาเราไปกินที่ไทยอะแพงมากเลยนะคะอันนี้แปดร้อยแปดสิบเยนแถมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ไปดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
โอ้ เนื้อ ในนี้เดี๋ยวสักพักมันจะลดราคาด้วยนะเนี่ย
ไปย่างนะ
ใช่ไปย่างครับ โอ้โห นี่ อันนี้คือ นี่คือ เอ อะไรเนี่ย มีอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าน่ากินมาก
มันถ้ามันมีเตาเตาอบที่บ้านไอ้ที่ห้องมันก็ ได้นะ
ดู ดูหมูแปดร้อยเก้าสิบเอง
อืม ใช่ อันนี้ก็
อืม
สองร้อยหกสิบ
แบบสามชั้นน่ะนะ
ใช่ สองร้อยกว่าบาท เป็นเงินไทยสอง
เออ หน้าปิ้ง
สุโก้ยเลย โอ้โห นี่แบบ
แต่เราไม่มีที่
อืม คนรักเนื้อนี่คือแบบตายไปเลย
เนี่ยแล้วก็ทำน้ำจิ้มเองนะ
นี่เออ
ทำน้ำจิ้มเอง
โอ้ยโอ้โห ตายไปเลยครับ คนที่ชอบกินเนื้อนี่ตายอย่างเดียวครับ โอ้ย
เซเว่นเราแม่งก็ไม่มี แบบนี้ซะด้วย
ไม่มีสิตา นี่เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนนะ สามร้อย สามร้อยร้อย สองร้อยกว่าบาท
แมคโครก็ไม่มี
ไม่มีแบบนี้ โอ้ กลับมานะครับ เราก็มาดู เด็กญี่ปุ่นกำลังเลือกซื้อขนมปังอันปังแมน ซึ่งคิดว่าเซโนอาจจะกิน ครับ ตอนนี้เด็กญี่ปุ่นก็มองว่า แก่คนนี้มันทำอะไรของมันวะอะไรเงี้ย นะครับ นี่เราได้มาแล้วหนึ่งอัน โอ้นี่กองบกจะเซ็นเซอร์ไหมครับเนี่ย <laughs> จะถูกเซ็นเซอร์ไหมครับเนี่ย หลายยี่ห้อมากนะครับ วันนี้ค่ำคืนนี้เราก็จะซันโตริโก
เดี๋ยวหล่นมาเถอะ เสียดาย
อดกินกันหมดเลย
เดี๋ยวเดือดร้อนเสียดาย
นี่ครับ โอ้โห เมื่อไหร่ประเทศไทยจะปลดล็อกนะ ปลดล็อกให้เรากินได้ขนาดนี้นะ รับรองอิสแลม ชอบมากมาย โอ้โห หันมาฝั่งนี้ ว่าแล้วเดี๋ยวเราจะหา เหล้าบ๊วยกินดีกว่า เพราะว่า ว่ามันสดชื่นนะ อร่อยมากเลยนะ เมื่อวานเรากินอะไรไปวะ เหล้าถูกมาก
ถูกแล้วถูก
เอาขวดนี้ไปเลยเป็นไง เอางั้นเลย
<laughs> รับรองกิ้งในสามวันเลยนี่
วายโลวายแต่งอะไร เฮ้ย
นู่นวายอยู่นู่น ข้างหน้านู่น หน้าก็มีนู่น ข้างหน้านู่น ฝั่งนู้นนู่นนู่น เลือกไม่ถูกเลยเราหาเหล้าบ๊วยนะครับ อ่าเจอแล้ว อูเมะหรือเปล่า ลองดูดีกว่า อูเมะ อูเมะ เนี่ย มาได้แล้วหรือจะเอาไหนดี นี่เมืองไทยมีขาย เราลองอันใหม่ ที่เมืองไทยไม่มี
บอยบอยกับของเล่น
อ๋อ มีปิ้งย่าง แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแท้ๆเลย มียากิด้วย ยากิโซบะวะ สนใจไหมสโนยากิ ยากิโซบะ เอ๊ะแต่ว่าครั้งนี้มาเนี่ยเราก็ ยากิไป หลายมื้อเหมือนกันนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนนะครับ ว่าพรุ่งนี้เช้าหลักๆคือพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไร โอ้เซโน่ดูดิชีสเต็มเลย โอ
เอาดี้กว่า
มีหลายแบบเลยนะ
ยืดยืดตัน เตอเตอเตอ
อ่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เราก็ยังไงดีลูก เราก็พอประมาณนี้ใช่ไหมลูกเนาะ
แล้วมาไม่ดีครับ
เพราะฉะนั้น อย่าลืมดูคลิปถัดไปใช่ไหม ยังไง
ใช่คลิปหลายๆวันครับผม
คลิปหลายๆวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเราจะดูอะไร อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ด้วยครับผม
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
เอาใหม่อีกที บ๊ายบาย
บ๊ายบาย